พุทราจีน สรรพคุณจากสมุนไพรพลังอุ่น สมุนไพรนอกจากจะแบ่งออกเป็นธาตุร้อน ธาตุเย็น ยังมีสมุนไพรระดับกลาง หรือที่เรียกกันว่า สมุนไพรพลังอุ่น ช่วยฟื้นฟูพลังในร่างกาย ซึ่งพุทราจีนก็เป็นหนึ่งในสมุนไพรพลังอุ่นที่ให้ประโยชน์กับสุขภาพ พุทราจีนเป็นอีกหนึ่งพืชผลไม้ที่ถูกระบุว่าเป็นสมุนไพรอายุวัฒนะของชาวจีนมาตั้งแต่สมัยโบราณ คนจีนถือว่าพุทราจีนเป็นผลไม้แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย ความเจริญรุ่งเรือง ผลของพุทราจีนช่วยให้พลังงานและความสดชื่น โดดเด่นในด้านของการบำรุงสายตา และบำรุงผิวพรรณ พุทราจีนเป็นแหล่งรวมแร่ธาตุและวิตามินที่ร่างกายต้องการ อุดมไปด้วยวิตามิน A ที่ช่วยรักษาโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ลดรอยแผลเป็น จุดด่างดำ บำรุงสายตา และยังอุดมไปด้วยวิตามิน B1 ไทอามีนที่ช่วยบำรุงประสาท วิตามิน B2 ไรโบฟลาวิน ที่ช่วยบำรุงเล็บและเส้นผม วิตามิน B3 ไนอาซิน พุทราจีนช่วยเผาผลาญไขมันและช่วยเพิ่มพลังงานในการย่อยอาหาร วิตามิน B6 ไพริดอกซิน ที่ช่วยป้องกันโรคหัวใจและนิ่วในไต รวมถึงมีวิตามินซีที่ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกายให้แข็งแรง แก้ไข้หวัด และยังช่วยบำรุงผิวให้สดใส นอกจากวิตามินเหล่านี้ พุทราจีนยังมีแร่ธาตุที่มีประโยชน์มากมาย อาทิ แคลเซียม ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม สังกะสี และฟอสฟอรัส ประโยชน์ของพุทราจีนประกอบด้วย 1. มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอวัย และเสริมสร้างภูมิต้านทานโรค 2. บำรุงผิวให้มีสุขภาพดี ลดรอยด่างดำ เสริมสร้างชั้นผิวหนังให้แข็งแรง 3. สรรพคุณของเมล็ดพุทราจีนช่วยลดไข้ แก้หวัด 4. ช่วยขับสารพิษ ขับเหงื่อ ขับปัสสาวะ 5. แก้ท้องเสีย แก้อาการถ่ายเหลวเป็นน้ำ 6. บำรุงหัวใจ ช่วยป้องกันหลอดเลือดหัวใจอุดตัน 7. บำรุงเลือด ทำให้ผิวพรรณมีน้ำมีนวล มีเลือดฝาด 8. บรรเทาอาการคันจากโรคผิวหนัง 9. มีประโยชน์ช่วยแก้อาการผื่นคันตามผิวหนัง 10. ช่วยแก้อาการอ่อนเพลียของสตรีหลังคลอดบุตร 11. เป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยให้ฟื้นไข้ หายเหน็ดเหนื่อย 12. ช่วยชะลอกระบวนการเสื่อมสภาพของเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย 13. ต่อต้านเชื้อแบคทีเรียและอาการอักเสบของผิว 14. กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวให้มีการซ่อมแซมตัวเอง 15. บำรุงผิวพรรณให้กระชับ ลดการอักเสบบริเวณผิวหนัง 16. ผลัดเซลล์ผิวชั้นนอกที่เสื่อมสภาพ 17. บำรุงประสาท ช่วยลดความเครียด ทำให้สมองปลอดโปร่ง 18. ช่วยให้หลับสบาย แก้อาการนอนไม่หลับ 19. บำรุงสายตา บรรเทาอาการตามัว ฝ้าฟาง 20. ป้องกันเส้นเลือดแข็งตัว และลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด